สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ คัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูโรปาลีกคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบากับแมนยูไนเต็ดและสเปอร์กับโบโดกลิมคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ระหว่างเยอร์กาเดนกับเชลซีและเรอัลเบติสกับฟิออเรนติน่าใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่มที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววียังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่เกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกในเวลาตีสองครับเกมระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับแมนยูไนเต็ดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติกบิลเบาต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสามเกมล่าสุดนะครับเป็นแอตเลติกบิลเบาที่เอาชนะไปได้สองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอตเลติกบิลเบาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะลาสปามัส หนึ่งศูนย์ แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์หนึ่ง ชนะเรนเจอร์ สองศูนย์ ชนะราโยเบเยกาโน สามหนึ่ง และเสมอเรนเจอร์ ศูนย์ศูนย์ แอตเลติกบิลเบาซึ่งจะเป็นเจ้าภาพนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ผ่านเข้ารอบรองหลังชนะเรนเจอร์ สองศูนย์ ในเกมที่ผ่านมามีลุ้นเข้าชิงถ้วยเล็กยุโรปเป็นครั้งที่สามและเป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ที่ได้รองแชมป์สภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของสองกองกลางออยอานซานเซตและอูไนโกเมสโดยรายแรกบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังส่วนรายหลังสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์คาดว่าเฮดโค้ชเออร์เนสโตบันเบรเดเตรียมส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามริมเส้นเป็นสองพี่น้องวิลเลียมอินยากี้พี่ชายยืนฝั่งขวานิโก้น้องชายยืนฝั่งซ้ายส่วนหน้าเป้าก่อก้ากูรูเซตาพร้อมซันโวฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยเสมอบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง แพ้วูแฮมตัน ศูนย์หนึ่ง ชนะลียง ห้าสี่ แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสี่ และเสมอลียง สองสอง ปีศาจแดงโกงความตายด้วยสามประตูในช่วงหกนาทีสุดท้ายแซงชนะโอลิมปิกลียง ห้าสี่ ผ่านเข้ารอบรองถ้วยเล็กยุโรปอย่างเหลือเชื่อมีลุ้นเข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รองแชมป์สภาพทีมมีปัญหาให้กังวลเพิ่มเติมวิงแบ็คขวาชาวฝอยทองมีอาการบาดเจ็บน่องคาดว่าต้องพักจนจบฤดูกาลขณะที่อามัดดิยาโลและมัสไตเดลิกใกล้กลับมาแล้วแต่ทางด้านของเอเดนเฮเวนยังคงอยู่ในระหว่างรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บส่วนเลซานโดมาติเนสและโยชัวเซิร์กเซปิดเทอมไปก่อนหน้านี้แล้วรูเบนอามูริมเตรียมจัดชุดใหญ่ในรายการนี้มาเนลอูกาเต้กองกลางตัวรับชาวอุรุกวัยคืนตัวจริงแนวรับวิตตอร์ลินเดเลิฟลุ้นแย่งตำแหน่งกับลูกชอตัวเก่งอย่างบรูโน่เฟร์นันเดสเลนี่โยโรกาซิมิโรและแฮร์รี่แม็กควายพร้อมลุยหน้าเป้าเป็นโอกาสของลาสมุทฮอยลุนแข้งเดนมาร์กที่เพิ่งปลดล็อกกดประตูในเกมนัดที่ผ่านมาทัศนะแอตเลติกบิลเบาพักมาเต็มๆสัปดาห์เศษสภาพความฟิตค่อนข้างสมบูรณ์เกมนี้ได้เล่นในบ้านหมายมั่นปั้นมือที่จะบดขยี้อย่างหนักขณะที่แมนยูไนเต็ดถนัดตั้งเกมรับแล้วโต้กลับโดยการวางบอลอันแม่นยำของบูโน่เฟร์นันเดสและความเร็วจากอาเรฮันโดกานาโชอย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นเกมรุกริมเส้นวูบวาบมากหน้าเจาะตะข่ายผีแดงและคว้าชัยแบบฉิวเฉียดตุนความได้เปรียบเอาไว้ก่อนฟันธงต่อแอตเลติกบิลเบาเฉือน สองหนึ่งโดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแอตเลติกบิลเบากับแมนยูไนเต็ด คู่ที่สองนะครับเกมยูโรปาลีกในรอบรองชนะเลิศนัดแรกเวลาตีสองเกมระหว่างสเปอร์พบกับโบโดกลิมโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สเปอร์ต่อลูกครึ่งควบสองฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปอร์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งห้า แพ้ฟอเรสต์ หนึ่งสอง ชนะแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งศูนย์ แพ้วูลแฮมป์ตัน สองสี่ เสมอแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งหนึ่ง ไก่เดือยทองบุกคว่ำอันแท็กแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งศูนย์ ในรอบที่แล้วผ่านเข้ารอบรองแบบเหนือความคาดหมายมีลุ้นเข้าชิงชนะเลิศทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่ได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากการพ่ายแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง ในนัดชิงชนะเลิศสภาพทีมจะขาดแค่ราดูดากูซินกองหลังที่เจ็บเอ็นหัวเข่าและซนฮึงมินกองหน้าเกาหลีใต้ที่เจ็บเท้าโชดลงเล่นทั้งคู่ที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซืออังเก้ปอสเตโคกูเตรียมจัดชุดแกร่งลงสนามหน้าเป้าจะเป็นโดมินิกโซลันกี้โดยมีมาติสแต่และเบนแนนจอห์นสันขนาบข้างแถวสองมีเจมแมดิสันลูคัสเบิร์กวาวขณะที่ตัวหลักอย่างโรดิโกเบนตากูมิกกี้ฟานเดเฟนเปโดปอโรและคริสเตียนโรเมโรที่ได้พักมาเต็มๆพร้อมออกสตาร์ทฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบโดกริมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะ เค เอฟ ยู เอ็ม สามศูนย์ ชนะยุนเคเรน ห้าหนึ่ง เสมอโม สองสอง แพ้ลาซิโอ หนึ่งสาม และชนะลาซิโอ สองศูนย์ โบโดกริมหนึ่งเดียวจากนอกกลุ่มห้าลีกใหญ่ยุโรปที่หลงเหลืออยู่ในถ้วยใบนี้ล้มยักษ์คว่ำลาซิโอในการดวลจุดโทษรอบที่ผ่านมาโดยนี่เป็นการเข้ารอบรองทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรสภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของโอเล่บอมเบิร์กแข้งตัวหลักที่เจ็บข้อเท้าแต่จะได้แพทริกเบิร์กกองกลางกัปตันทีมอันเดียสเฮลเมอร์เซนกองหน้าและฮาคอนเอสเยนพ้นโทษแบนกลับมาคาดว่ากุนซือเคตินคานุเซนน่าจะยึดระบบ สี่ สาม สาม อย่างที่ถนัดแนวรุกอาจจะเป็นโอกาสของอันเดียสเฮลเมอร์เซนทำงานร่วมกับเยนเพสเตอร์เฮาเก้และแคสเปอร์ฮอกสองตัวหลักทัศนะไก่เดทองเกตบอลเหนือกว่าอยู่แล้วเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์พร้อมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบขณะที่โบโดกลิมสร้างเซอร์ไพรส์ในรอบที่ผ่านมาผลงานใช้ได้แต่นอกบ้านไม่เท่าไหร่เจอเกมบุกแหลกของสเปอร์และสไตล์การเข้าบอลอันหนักหน่วงตามแบบฉบับของฟุตบอลแดนผู้ดีดูแล้วรอดยากลุ้นไก่กระทุ้งถึงเลทฟันธงต่อสเปอร์ย้ำใหญ่ สามศูนย์ คู่ที่สามครับเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบรองชนะเลิศนัดแรกเวลาตีสองนะครับเกมระหว่างเยอร์กาเดนพบกับเชลซีโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อลูกครึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของเยอร์กาเดนชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะออสเตอร์ หนึ่งศูนย์ เสมอ จี เอ ไอ เอส ศูนย์ศูนย์ ชนะราปิดเวียนนา สี่หนึ่ง แพ้ฮัมมาบี้ ศูนย์สอง และแพ้ราปิดเวียนนา ศูนย์หนึ่ง เยอร์กาเดนพลิกสถานการณ์ในรอบที่แล้วหลังบุกต้อนราปิดเวียนนา สี่หนึ่ง แซงหน้าเข้ารอบอย่างสุดระทึกแต่ในลีกแดนไวกิ้งออกสตาร์ทไม่ดีนักครับในฤดูกาลนี้ได้แค่เจ็ดแต้มจากห้าเกมแรกสภาพทีมจะขาดดีโนชูเกลซานเตรีฮาราร่าและออสการ์ฟาสเลนิอุสที่บาดเจ็บทั้งหมดที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือยานี่ฮอนคาวาร่าเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งช็อกแม็กเอ็นกูเอ็นลงล่าตาข่ายโดยมีโทเบียสกุลลิเซนปั้นเกมสนับสนุนอยู่ข้างหลังฟอร์มห้านัดหลังสุดของเชลซีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ชนะฟูลแลม สองหนึ่ง แพ้ลีเกียวอร์ซอ หนึ่งสอง เสมอเอฟซีทาว สองสอง และชนะลีเกียวอร์ซอ สามศูนย์ สิงห์บลูพลิกล็อกแพ้ลีเกียวอร์ซอ หนึ่งสอง ในเกมนัดที่ผ่านมา แต่ยังเข้ารอบด้วยสกอร์รวม สี่สอง ส่วนในลีกอยู่อันดับที่ ห้า อันเป็นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกโค้งสุดท้ายลุ้นเหนื่อยหนัก สภาพทีมมีปัญหาเพิ่มเติม เกมล่าสุดมาโลกุสโต แบ็คขวามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ถูกเปลี่ยนตัวออก นัดนี้ต้องเช็คความฟิตเช่นเดียวกันกับมาร์กิยูกองหน้าสเปนเจ็บบริเวณเดียวกัน ขณะที่เวสลีย์โฟฟาน่าโอมาลีคีริแมน และซิกดูคูเร่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บมิโคไลมูดิก็ติดโทษแบนยาว กุนซือเอนโซมาเลสกาเตรียม rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งในรายการนี้ ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นนิโคลาแจ็กสัน โดยมีคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู โคพาเมอร์ และเจดอนซานโช ปั้นเกมสนับสนุนคู่กลางใช้รีเจมจับคู่กับเคียแนนดูบิลลี่ฮอลเหมือนรอบที่ผ่านมา ทัศนะเยอร์กาเดนมาถึงรอบนี้ยังเหนือความคาดหมายแต่เกรดบอลเป็นรองเยอะ แถมสภาพทีมไม่ full team ขณะที่เชลซีมีตัวเลือกให้ใช้งานเพียบ ดูแล้วมาถึงรอบนี้น่าเน้นมากขึ้น มีสิทธิ์บุกมาชนะถึงถิ่น สอง เม็ดได้เลย ฟันธงต่อเชลซีดุดัน สามหนึ่ง คู่ที่ สาม เกมคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกในเวลาตีสองครับ เกมระหว่างเรอัลเบติสพบกับฟิออเรนติน่าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลเบติสต่อครึ่งควบลูก ผลงานกับพวกแกของทั้ง สอง ทีมใน สอง เกมล่าสุดนะครับ ผลัดกันแพ้และผลัดกันชนะทีมละ หนึ่ง ครั้ง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเรอัลเบติส ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยชนะเรอัลบายาโดลิด ห้าหนึ่ง ชนะจิโรนา สามหนึ่ง เสมอยากิวโลเนีย หนึ่งหนึ่ง แพ้บียาร์เรอัล หนึ่งสอง และชนะยากิวโรเนีย สองศูนย์ เรอัลเบติสผ่านเข้ารอบรองคอนเฟอเรนซ์ลีกหลังชนะยากิวโลเนียด้วยสกอร์รวม สามหนึ่ง ส่วนในลีกมีลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกห่าง top four หก คะแนนครับ สภาพทีมจะขาดดิเอโกยอเรนเต้กองหลังและมาร์คโรกากองกลาง คาดว่าทั้งคู่จะพักยาวจนจบฤดูกาลจากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและข้อเท้าตามลำดับ ขณะที่ซิมมี่อาวิล่าอาจจะต้องพักยาวหลังเจ็บต้นขาระหว่างซ้อม ล่าสุดเซดิกบากัมบู และโนบิลเมนดี้เจ็บหัวเข่าและกล้ามเนื้อกุนซือมานูเอลเปยกินี่อาจ rotation ผู้เล่นบางรายในถ้วยใบนี้หน้าเป้าใช้กูโชเอนันเดสขณะที่ตัวเก่งอย่างอิสโกและแอนโทนีที่ยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดมีโอกาสออกสตาร์ททั้งคู่ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าชนะ สาม เสมอ สอง โดยชนะเอมโปลี สองหนึ่ง ชนะกายารี สองหนึ่ง เสมอเซลเย่ สองสอง เสมอปาม่า ศูนย์ศูนย์ และชนะเซลเย่ สองหนึ่ง ม่วงมหากาฬจากดินแดนอิตาเลียนผ่านเข้ารอบรองคอนเฟอเรนซ์ลีกอย่างจวนเจียนหลังตามตีเสมอเซลเย่ สองสอง ส่วนในลีกอยู่อันดับที่ แปด ห่างโซนยุโรปแต้มเดียวครับ สภาพทีมจะขาดเอโดอาโดโบเวที่ยังไม่คืนสนามขณะที่อันเดียสโคปานีและโดโดไม่ฟิตทางด้านของมอยคีนมีปัญหาครอบครัวกุนซือราฟาเอเล่ปัสลาดิโนอาจจะปรับทัพผู้เล่นบางรายในรายการนี้ดาบิดเดเคอายื่นด่านสุดท้ายส่วนคู่หน้าจะเป็นโอกาสของลูคัสเบลตรานทำงานร่วมกับอันเบิร์ตกุดมุนสันทัศนะ สอง ทีมจากลีก top five ยุโรปคุณภาพสูสีกันเรอัลเบติสมีเกมรุกที่ดุดันแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ฟิออเรนติน่าแข็งแกร่งไม่เบาเกมรับเหนียวแน่นและมีเกมโต้กลับที่อันตรายดูแล้วน่าบุกมาเก็บผลเสมอกลับออกไปได้ฟันธงรองฟิออเรนติน่ายันเจ้า หนึ่งหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ